สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้นะครับจะขอนำหนังสือจิตวิญญาณที่น่าสนใจแล้วก็เป็นหนังสือที่อ่านง่ายมากๆเลย เล่มนี้ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Don't Sweat the Small Stuff ส่วนชื่อภาษาไทยก็คือ เชื่อเถอะอย่าเยอะเกิน ผู้เขียนเป็นด็อกเตอร์นะครับ ชื่อว่าริชาร์ดคาร์ลสัน โดยเป็นของสำนักพิมพ์ โอ เอ็ม จี Books ด็อกเตอร์ริชาร์ดคาร์ลสันเขาเป็นนักจิตวิทยานะครับ ที่ว่าเป็นด็อกเตอร์เนี่ยก็เป็น พี เอช ดี ซึ่งก็น่าจะเป็นการเรียนด็อกเตอร์นะครับ ด็อกเตอร์ริชาร์ดคาร์ลสันเป็นนักจิตวิทยาเขาเขียนหนังสือเล่มนี้ และได้รับการแปลอย่างละเมียด ละมุน อบอุ่น โดยเกิดจากการเฝ้าสังเกตเรื่องสุขภาพจิต ซึ่งเป็นวิธีการที่มนุษย์แบบเราๆประมวลผลความคิด และตอบสนองต่อสิ่งต่างๆ จนกลายมาเป็น หนึ่งร้อย ข้อคิดสั้นๆ แต่สามารถช่วยสะกิด กระตุก จนสั่นสะเทือนว่า คนเรานั้นน่าจะแบกอะไรไว้เยอะแยะมากมายอย่างไม่น่าเชื่อ การอ่านหนังสือเล่มนี้ ผมขอยืนยันเลยนะครับว่าคุณจะรู้สึกดีขึ้น ไม่มากก็น้อย ต่อไปนี้ผมจะเลือกมาแบ่งปันเป็น ยี่สิบ หัวข้อสั้นๆ ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังกันได้เลยครับ ข้อที่หนึ่ง อย่าเสียเวลาให้กับเรื่องเล็กๆ ข้อนี้เป็นกุญแจหลักของหนังสือเล่มนี้เลยครับ เรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตจะเล็กหรือใหญ่ เกิดขึ้นจากการตีความเป็นมุมมองของคุณคนเดียวเท่านั้น หากคุณมองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ มันก็จะสร้างผลกระทบที่ใหญ่หลวงแก่คุณได้ การเสียเวลากับมันทำให้คุณสูญเสียความงดงามและความมหัศจรรย์ของชีวิตได้ แต่ยังไงถ้าคุณได้ลองฝึกพูดว่า แค่นี้เอง เรื่องเล็กๆ ให้บ่อยครั้ง คุณจะรู้สึกเบามากขึ้นเยอะเลยล่ะครับ ข้อที่สอง ปรองดองกับความไม่สมบูรณ์แบบ ผู้ที่นิยมความสมบูรณ์แบบสุดๆ ไม่เคยมีสักคนที่ใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุข มันคือการไปให้ความสำคัญกับการตัดสิน และหาข้อบกพร่อง จนทำให้เกิดความไม่พอใจ ไม่สบอารมณ์ได้อย่างง่ายดายมากๆ วิธีแก้ก็คือ เตือนตัวเองอย่างนิ่มนวลว่า ชีวิตอย่างที่เป็นอยู่ ก็เป็นไปตามวิถีทางของมัน เมื่อเลิกมองหาความสมบูรณ์แบบทุกแง่ทุกมุมของชีวิต คุณก็จะได้พบกับชีวิตที่สมบูรณ์แบบนั่นเองครับ ต่อไปเป็นข้อที่สาม ตระหนักถึงผลกระทบแบบสโนว์บอลของความคิด ความคิดในแง่ลบและไม่มั่นคงนั้นสามารถเพิ่มระดับความรุนแรงได้ เปรียบเสมือนก้อนหิมะหรือที่เราเรียกกันว่าสโนว์บอลที่จะใหญ่ขึ้นเมื่อตกลงมาจากภูเขา เริ่มต้นด้วยความรู้สึกแง่ลบเพียงนิดหน่อย อาจนำพาการคิดถึงสิ่งเลวร้ายที่เพิ่มขึ้นอย่างมากมายมหาศาล วิธีแก้ก็คือ ให้คุณสังเกตเห็นหรือมีสติหรือระลึกรู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ บางทีความคิดในแง่ลบจะยังไม่หายไป ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ แต่มันจะหยุดการสร้างพลังทำลายล้างต่อๆไปนั่นเอง ข้อที่สี่ อย่าขัดจังหวะคนอื่นหรือชิงต่อประโยคให้กับเขา นอกจากจะทำให้ผู้ที่คุณคุยด้วยไม่ค่อยชอบแล้ว ยังเปลืองพลังงานของคุณเองอย่างไม่จำเป็น เพราะจำเป็นต้องใช้ความคิดตลอดเวลาเพื่อที่จะต่อเนื้อหาของผู้ที่กำลังพูดต่อได้ นิสัยแบบนี้มักเป็นความเคยชินแบบไม่รู้ตัว หากคุณสังเกตเห็นมันได้ก็จะเยี่ยมมากๆ มันเตือนตัวเองให้หยุดพูดก่อน เพื่อให้คู่สนทนาได้แสดงความคิดเห็นได้อย่างเต็มที่ ทั้งการสนทนาจะเต็มไปด้วยการผ่อนคลายมากขึ้น และเขาก็จะยิ่งชอบคุณมากขึ้นด้วย ข้อที่ห้า ทำสิ่งดีเพื่อผู้อื่นโดยไม่ต้องบอกให้ใครรู้ การทำดีแต่มักประกาศให้ผู้อื่นฟัง นั่นแสดงว่าลึกๆแล้วเราแอบหวังว่าจะได้รับคำยกย่องชื่นชม แต่หากคุณไม่บอกใคร คุณจะรู้สึกดีที่ได้เป็นผู้ให้ ในกรณีที่คุณได้มอบบางสิ่งบางอย่างโดยไม่มีใครรู้นะครับ และคุณก็จะเก็บความรู้สึกแง่บวกทั้งหมดเอาไว้กับตัวเองได้อีกด้วย ข้อที่หก เรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบัน คนเราส่วนใหญ่มีความหวาดกลัวที่เป็นการวิตกกังวลต่อเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต เช่น เงินไม่พอ ลูกๆอาจเจอเรื่องยุ่งยาก และสารพัดเรื่องห่วงต่างๆนานา วิธีฝึกที่ดีที่สุดก็คือ การรับรู้ในปัจจุบัน เช่น ตอนนั้นคุณกำลังทำอะไร อยู่ที่ไหน หรือกลับมาที่ลมหายใจก็ได้ และเมื่อเผลอคิดอีกก็กลับมาอีกบ่อยๆ ตอนแรกมันอาจจะไม่ง่าย แต่ต่อไปจะดีขึ้นเรื่อยๆนั่นเองครับ ข้อที่เจ็ด จินตนาการว่าทุกคนรู้แจ้งหมดแล้วยกเว้นคุณ เป็นการจินตนาการว่าทุกคนล้วนบรรลุแล้ว และพวกเขามาที่นี่เพื่อสอนอะไรบางอย่างแก่คุณ ไม่ว่าจะเป็นคนขับรถที่น่ารังเกียจ วัยรุ่นไร้มารยาท อาจมาเพื่อสอนความอดทนบางอย่างให้แก่คุณ คุณควรระบุให้ได้ว่าพวกเขามาเพื่อสอนอะไรแก่คุณ ซึ่งจะช่วยให้ง่ายมากขึ้นในการปลดปล่อยความคับข้องหมองใจนั่นเองครับ ข้อที่แปด เป็นฝ่ายแสดงความรักหรือยื่นมือออกไปก่อน ไม่น่าเชื่อเลยว่าหลายคนยอมให้ความสัมพันธ์ล้ำค่าต้องสูญเสียไป เพียงเพราะยึดติดกับสิ่งที่โกรธจนไม่อาจให้อภัยได้ ทั้งๆที่เมื่อเวลาผ่านไป เรื่องใหญ่ที่ว่ากลับเล็กลง หรือลืมไปแล้วว่าโกรธกันเรื่องอะไร หากคนคนนั้นสำคัญแก่คุณจริงๆ การยอมให้เขาเป็นฝ่ายถูก โดยไม่ต้องกลับมาโทษว่าเป็นความผิดของตัวคุณเองซะด้วยซ้ำ คุณจะรู้สึกสุขสงบมากขึ้นอย่างแน่นอน ข้อที่เก้า ถามตัวเองว่าอีกหนึ่งปีข้างหน้า เรื่องนี้จะยังสำคัญอยู่อีกไหม เป็นเหมือนเกมที่คุณมี Time Machine เพื่อเดินทางไปยังโลกอนาคตในอีกหนึ่งปีข้างหน้า แล้วลองมาเล่นดูสิครับว่าสถานการณ์ต่างๆที่มีในตอนนี้ เช่น ข้อเท้าแพลง การถูกปฏิเสธงาน หรืออะไรก็ตาม แม้คุณจะพบว่าสถานการณ์ไม่ได้หายวับไปหมดในทันที แต่มุมมองของคุณจะเปลี่ยน ทำให้หัวเราะผ่อนคลายในสิ่งต่างๆได้อย่างง่ายดายยิ่งขึ้น ข้อที่สิบ ยอมรับเถอะว่าชีวิตมันไม่ยุติธรรม หนึ่งในความผิดพลาดที่เรามักทำก็คือการรู้สึกสงสารตัวเองหรือคนอื่น เพราะคิดว่าชีวิตควรจะยุติธรรม หรือสักวันต้องมีความยุติธรรม แต่ชีวิตจริงไม่มีวันเป็นแบบนั้นหรอกครับ เมื่อเรายอมศิโรราบว่ามันไม่ยุติธรรม คุณจะเลิกก่นด่าโชคชะตา และทำทุกอย่างเต็มกำลังเท่าที่ทำได้ ทั้งมันยังเตือนให้เห็นว่าเราทุกคนล้วนมีปัญหาที่แตกต่างกัน รวมทั้งก็มีจุดแข็งที่ต่างกันด้วย เมื่อตระหนักในเรื่องนี้ คุณจะยิ่งมีพลังที่จะทำประโยชน์ได้อย่างมากมาย แต่ก็สามารถปล่อยวางได้อย่างเยอะเลยล่ะครับ ข้อที่สิบเอ็ด ลองจินตนาการว่าอยู่ในงานศพของตัวเอง การจินตนาการว่าเมื่อเราอยู่ในงานศพของตัวเอง หรืออาจจะเป็นช่วงสุดท้ายของชีวิต มันคือการย้ำเตือนเพื่อให้คุณจัดลำดับความสำคัญของชีวิตได้ใหม่ คุณจะอยู่กับใคร ทำอะไร และคุณจะระลึกได้ว่าคนแบบใดที่คุณอยากเป็นกันแน่ และมีสิ่งใดที่ไม่สำคัญที่ควรละวางได้แล้ว ซึ่งข้อนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าคล้ายมรณานุสติแบบทางพุทธเราเหมือนกันนะครับ ข้อที่สิบสอง เจียดเวลาวันละนิดคิดถึงคนที่คุณอยากขอบคุณ ใช้เวลาเพียงไม่กี่วินาที เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการคิดถึงใครสักคนที่คุณอยากจะขอบคุณ มีผู้คนมากมายที่คุณสามารถขอบคุณ และคนคนนั้นจะเป็นใครก็ได้ อาจเป็นใครสักคนที่เปิดประตูให้กับคุณ เพื่อนบ้านที่มาทักทาย หรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้ เมื่อเริ่มวันใหม่ด้วยการขอบคุณ จิตของคุณจะปรับไปสู่โหมดแห่งความสงบ และจะมีสิ่งให้คุณขอบคุณได้มากยิ่งขึ้น ชีวิตก็จะงดงามมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ข้อที่สิบสาม หาเวลาเงียบๆให้ตัวเองทุกวัน คุณอาจตื่นนอนตอนเช้า เริ่มต้นวันใหม่เร็วขึ้นสักหน่อย อาจเป็นเวลาตีสี่ตีห้า ตอนที่ยังไม่มีใครตื่น ช่วงเวลานี้คุณอาจนั่งสมาธิ เล่นโยคะเบาๆ หรือทำอะไรก็ได้ หรืออาจจะเป็นตอนหลังเลิกงาน ให้เวลาตัวเองสักนิด นั่งมองทิวทัศน์เงียบๆ หายใจช้าๆ หรือนั่งหลับตาท่ามกลางธรรมชาติ ก็จะช่วยให้เกิดการผ่อนคลายและดื่มด่ำกับชีวิตได้มากขึ้นอีกเยอะ ข้อที่ สิบสี่ รู้เท่าทันอารมณ์ลบของเราเอง อารมณ์เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการหลงผิดอย่างยิ่ง เวลาที่อารมณ์ดีทุกอย่างจะดูราบรื่น ปัญหาทั้งหลายจะดูไม่หนักหนาอะไร แต่เมื่ออารมณ์เสียขึ้นมา จะมองเห็นโลกภายนอกเต็มไปด้วยความยากลำบาก หดหู่ และทุกอย่างเลวร้ายลงมาก สิ่งที่ควรทำคือขอบคุณอารมณ์ดีๆ และอ่อนโยนต่ออารมณ์หม่นหมอง อย่าจริงจังมากนัก สุดท้ายทุกอย่างก็จะผ่านไปเหมือนเช่นทุกครั้ง ข้อที่ สิบห้า ชีวิตคือบททดสอบ มันเป็นแค่บททดสอบ เมื่อคุณมองชีวิตและความท้าทายเป็นเพียงบททดสอบ คุณจะเห็นเลยว่าปัญหาแต่ละอย่างที่คุณเผชิญ เป็นโอกาสอันดีที่จะทำให้คุณเติบโตขึ้น จงอยู่กับความยืดหยุ่น ไม่ว่าปัญหาจะรุมเร้าเพียงใด แต่ให้มองเป็นบททดสอบเพื่อเอาชนะสิ่งที่กำลังท้าทายคุณอยู่ จงเลือกที่จะมีความสุขอย่างง่ายๆ เพราะยังไงแล้ว บททดสอบก็จะมาเป็นระยะอยู่ดี ไม่ว่าคุณจะต้องการมันหรือไม่ ข้อที่ สิบหก เลือกเป็นคนเมตตามากกว่าเป็นฝ่ายถูก อัตตาของเรามักเชื่อไปเองว่า เมื่อเราจับผิด หรือชี้คนอื่นให้เห็นว่าตัวเขาทำอะไรบางอย่างผิดไป หรือการทำงานผิดพลาด ตัวของเขาจะรู้สึกดีขึ้น ซึ่งไม่จริงเลย หากไม่หลอกตัวเอง คุณจะเห็นเลยว่าการต่อว่าหรือจับผิด มันคือการทำร้ายผู้อื่น ลงเอยด้วยความรู้สึกย่ำแย่ต่อตัวเอง เมื่อคุณเลือกการมีเมตตา ก่อนการสำคัญตัวว่าต้องถูกต้องเสมอ ชีวิตคุณจะง่ายขึ้นอีกเยอะ ซึ่งอันนี้ก็อยู่ที่วิจารณญาณส่วนบุคคลด้วยนะครับ ว่าอะไรควรพูดหรือไม่ควรพูด ข้อที่ สิบเจ็ด ถ้าพูดว่าทำไม่ได้ คุณก็จะทำไม่ได้ บ่อยครั้งเรามักอ้างเหตุผลให้กับข้อจำกัดของตัวเองด้วยการบอกว่าทำไม่ได้ ทั้งๆที่ลึกๆแล้ว มันอาจเป็นกระบวนการป้องกันตัวเองเพื่อไม่ให้เกิดความผิดหวังมากกว่า หากลองไตร่ตรองให้ดี คุณจะพบเลยว่า หลายครั้งความยากลำบากจะมอบโอกาสที่ยิ่งใหญ่ในการเติบโตมาให้กับคุณด้วย แต่เมื่อคุณพูดว่าทำไม่ได้ ทุกอย่างจะจบลง คุณจะไม่แม้แต่จะพยายามเลยด้วยซ้ำ ข้อที่ สิบแปด จำไว้ว่าทุกที่มีรอยประทับของพระเจ้าอยู่ หมายถึงมีความสวยงามในสรรพสิ่งรอบตัว การที่เรามองไม่เห็นอาจเป็นด้วยมุมมองของเราเองที่มีเมฆหมอกบังอยู่ อาจเป็นอารมณ์หรือความรู้สึกที่ย่ำแย่จากอะไรสักอย่างที่เราเพิ่งเผชิญมา จนเมื่อเราตระหนักว่าทุกที่ทุกสิ่งล้วนมีพลังงานของพระเจ้าที่เราสามารถนำมาใช้กับตัวเองได้ เมื่อนั้นความมหัศจรรย์ก็จะค่อยๆเผยตัวออกมาในที่สุด ข้อที่ สิบเก้า ยอมรับคำวิจารณ์ที่มีต่อตัวคุณเองอย่างขำๆ ข้อนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ เพราะในบางครั้งเมื่อคุณถูกวิพากษ์วิจารณ์ การยอมรับออกไปอย่างตรงๆ จะทำให้สถานการณ์ผ่อนคลายลงอย่างมาก แต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะปกป้องตัวเองด้วยการหาคำอธิบาย หรือบางทีก็เป็นการต่อสู้ หรือไม่ก็เป็นการถกเถียงเลยก็ว่าได้ ซึ่งแท้จริงแล้วคำวิจารณ์นั้น บางทีมันก็อาจเป็นเรื่องจริงที่คุณไม่ทันรู้ตัว แต่หากคุณมั่นใจว่าสิ่งที่เขาพูดไม่ใช่ความจริง ก็ไม่เห็นคุณจะต้องเดือดร้อนอะไร แค่ปล่อยไปแบบขำๆก็เพียงพอแล้วนะครับ ข้อที่ ยี่สิบ ผ่อนคลาย การผ่อนคลายเป็นภาวะที่ฝึกกันได้ เมื่อผ่อนคลายทุกสิ่งทุกอย่างจะดำเนินไปได้ด้วยดีเสมอ งานที่ทำก็คล่องขึ้น ความคิดมีความกระจ่างขึ้น มันคือการตระหนักรู้ที่เท่าทันความคิด อารมณ์และความรู้สึก แค่รู้ตัวว่าคุณเริ่มตึงเกินไปแล้ว ก็เท่ากับคุณเริ่มผ่อนคลายได้มากขึ้น อย่างเป็นธรรมชาติและเป็นอัตโนมัติ บทส่งท้ายนะครับ หนังสือเล่มนี้อ่านได้เพลิดเพลินมากๆ เนื้อหาเข้าใจง่าย มีพลังงานดีๆ เป็นการมองโลกตามความเป็นจริง รวมทั้งสร้างแรงใจได้เป็นอย่างดี เหมาะที่จะหยิบมาอ่านซ้ำได้บ่อยๆ ในเวลาที่โลกของเราเริ่มหม่นหมอง และอยากได้อะไรดีๆเพื่อมาเตือนใจ ข้อคิดแต่ละตอนก็สั้นๆนะครับ บางตอนมีการอิงพุทธศาสนาด้วย จึงสามารถอ่านได้สบาย แต่ละตอนจบได้ในเวลาที่พอเหมาะ ผมว่าอารมณ์หนังสือคล้ายๆ Chicken Soup for the Soul ซึ่งเป็นผลงานของแจ็คแคนฟิลด์และมาร์ควิกเตอร์แฮนเซนนั่นเอง แต่กระซิบว่าผมชอบเล่มนี้มากกว่าหลายเท่าเลยละครับ เพราะว่าในเล่ม Chicken Soup เนี่ยเนื้อหามันจะค่อนข้างเป็นสมัยก่อนนู้นนะครับ ผมเลยอาจจะไม่ค่อยอินเท่าไหร่ สำหรับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่อยากแบ่งปันก่อนจบก็คือ เล่มนี้เป็นหนังสือที่ดอกเตอร์ริชาร์ดเขียนเป็นเล่มที่สิบ และประสบความสำเร็จที่สุดด้วย ทันทีที่ออกวางจำหน่ายในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หนังสือได้สร้างปรากฏการณ์กลายเป็นเบสต์เซลเลอร์ ติดต่อกันยาวนานตลอด สอง ปี นั่นคือ หนึ่งร้อยเอ็ด สัปดาห์นะครับ หนังสือขายได้กว่า ยี่สิบห้า ล้านเล่ม และตีพิมพ์ไป สามสิบห้า ภาษา ทั้งมีหนังสือซีรีส์ Don't Sweat the Small Stuff รวมทั้งงานเขียนอื่นๆของดอกเตอร์คาร์ลสันเพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบ เล่ม ดอกเตอร์ริชาร์ด คาร์ลสันเสียชีวิตอย่างฉับพลันบนเครื่องบิน ระหว่างเดินทางจากซานฟรานซิสโกไปนิวยอร์ก เพื่อโปรโมทหนังสือเล่มล่าสุดของเขา ในวันที่ สิบสาม ธันวาคม ปี สองพันหก ด้วยภาวะเส้นเลือดอุดตันในปอด ด้วยอายุเพียงแค่ สี่สิบห้า ปี เล่มนี้ถือเป็นอีกเล่มที่ผมชอบมาก เพราะสร้างแรงบันดาลใจได้ดีมากๆ สำหรับคนที่ชอบอ่านอะไรง่ายๆ สบายๆ แต่หนักแน่นทั้งเนื้อหา วิธีการมองโลก และมีศาสนาพุทธแฝงอยู่นิดๆ ก็แนะนำอย่างมากเลยละครับ แล้วคุณจะได้พบว่าชีวิตที่เยอะหรือยากลำบาก ที่จริงแล้วมันคือสิ่งปกติ แต่มันคือความคาดหวังที่เรามีต่อสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายนอกนี่เองล่ะครับ ที่ทำให้มันกลายเป็นเรื่องในแง่ลบ เอาละครับ ขอให้ทุกๆท่านประสบแต่ความงดงามของชีวิต และได้รับบทเรียนเพื่อการเติบโตขึ้นทุกๆวันนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากๆ อย่าลืมกด Subscribe สำหรับคนที่ยังไม่กด แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณและสวัสดีครับ